ตะลึงอภิมหามาลัยยักษ์ อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง ได้มาลัยยักษ์จนล้นคอจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พลังเงียบ เปิดวินาทีอุ๋งอิ๋งรับมาลัยเงินแสนสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาลัยยักษ์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง โดยสุดยอดหมอรำมหัศจรรย์ เพชรเม็ดงามของวงการได้มาลัยยักษ์จนล้นคอจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พลังเงียบ หลังไปขึ้นเวทีร้องเพลงที่วัดจอมศรีโดยมาลัยดังกล่าวมูลค่าเกือบ สองจุดห้า แสนบาท ซึ่งทาง ยูทูป สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้เผยวินาทีอุ๋งอิ๋งรับมาลัยยักษ์เงินแสน ด้านทางเพจข่าวลูกทุ่งได้เผยภาพอภิมหามาลัยยักษ์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อุ๋งอิ๋งเรตติ้งพุ่งขั้นสุด อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สุดยอดหมอรำมหัศจรรย์ ล่าสุดได้มาลัยยักษ์เรียงร้อยสวยงดงามเป็นศิลปะมาลัยยุคใหม่ จากพลังรักพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ส่งงานจ้า ขอบพระคุณมาลัยจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อีล่าเด้อจ้า ที่ฮักแพงอีล่าขอบพระคุณที่บอดถิ่มอีล่าตั้งแต่มือแรกจนฮอดมือหนีพ่อพ่อแม่แม่ก็ยังเอ็นดูฮักแพงอีล่าคือเก่า ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยที่เปิดโอกาสให้อีล่าจากมือนั้นจนฮอดมือหนีพ่อพ่อแม่แม่ก็ยังคอยดันล่า support ล่าอยู่ตลอด ขอบพระคุณบ้านฮักทุกหลังที่เป็นกำลังใจให้ล่าอยู่ทุกครั้ง ล่าฮักพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้าด้านความเคลื่อนไหวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้โพสต์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ว่า คนธรรมดาอยู่ในเฟซ ส่วนคนพิเศษก็อีล่าไง คืนนี้เจอกันที่บ้านตลาดโพ ตำบลตลาดโพ อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์